ลงทุนแค่ไม่กี่บาท แล้วกำไรคือเท่าตัว เมนนี้ถามว่าหมูยอมีราคาส่งไหมแม่นบ่ครับ มีครับกำลังจะเอาไปส่งพอดีเลย เดี๋ยวพาเบิง นี่ไซส์นี้นะมาแรงมาก แช่ฟิตพร้อมส่งนะครับ
Okay.
อันนี้สติกเกอร์สีเขียวคือรสพริกไทยดำนะครับ ผมพุงแตกพอดี อันนี้สติกเกอร์สีแดงคือรสหนังหมูวันนี้ลูกค้าอยู่ตลาดเจริญศรี เป็นร้านไก่ทอดนะครับผม ขายดีมากสั่งแบบมือเว้นมือเลยวันละ50แท่ง ราคาส่งของไซส์เนี้ยนะครับผมราคาแบบหลักสิบราคาเบาๆลูกค้าไปบวกราคาได้ตามใจชอบ ลงทุนแค่ไม่กี่บาท แล้วกำไรคือเท่าตัว กำลังจะเอาไปส่ง แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยู่ใกล้อุบลนะอันเนี้ยผมอยู่ใกล้อุบลอยู่ตลาดใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยจะเอาไปส่งไหนเลย แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
เรามีบริการส่งรถเย็น
ถ้าหากว่าพี่เขาอยากสมัครตัวแทนต้องทำยังไง
ไม่ยากไผมีร้านตำบักหุ่งมีร้านยำมีร้านอิหยังครับผมทักมาหลังบ้านได้เลยมีน้องแอดมินคอยดูแลอยากได้กี่แท่งอยากรู้ rate ราคาถามก่อนก็ได้ บางคนแบบเอ้ยบ่กล้าสั่งถามก่อนอย่าฝากตัดสินใจเพราะว่าพี่คนเนี่ยคือกัน ดูมาประมาณเป็นปี แต่ว่าด้วยความอยู่ใกล้บ้านนะครับผมลูกค้าไปถามว่าอะไรแบบร้านขายหมูยออยู่ไหนแทนที่พี่เล่าอ่ะ จะแนะนำไปร้านอื่นนั่นบอ
เอาไปขายเองเลย
ปิ๊งไอเดีย เอาไปว่างซื้อหมูยอไปว่างซื้อป้ายก็มีให้ แล้วขายดีซูชิกับไก่ทอดแล้วต่ำตอนเนี้ย มีห่อนเปิดบริการแก๊ปคุณเอซูมือนี่ร้านเราไม่มีแต่ลูกค้ามีลูกค้ารู้ช่องทางตลาดอยู่แล้ว แล้วพี่ร้านเขาอยู่ตลาดนะเดี๋ยวพาไปดู